สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะมาทำการพรีวิวศึกฟุตบอล เอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศ เป็นการพบกันระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยจะทำการแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์ในวันเสาร์ที่ 16 เมษายน เวลา 21:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ส่วนจะมีประเด็นหรือข้อมูลใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับผลงานในศึก เอฟเอคัพรอบที่ผ่านมา โดยทางฝั่งเรือใบสีฟ้า เริ่มต้นด้วยรอบที่ 3 ด้วยการบุกไปถล่มเอาชนะสวินดอนทาวน์ทีมจากลีกทูได้ถึงถิ่น 4-1 ในรอบที่ 4 เปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ในรอบที่ 5 บุกไปเอาชนะปีเตอร์โบโลจากเดอะแชมเปี้ยนชิพได้ 2-0 และรอบ 8 ทีมสุดท้าย บุกไปถล่มเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ด้วยสกอร์ 4-1 สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องรอทดสอบความฟิตของเควินเดอะบรอยน์กับคายวอลเกอร์ที่ได้รับบาดเจ็บมาจากเกมที่พบกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ 2 ว่าพร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ แต่ก็ได้รับข่าวดีเมื่อรูเบน ดิอาร์ส ปราการหลังตัวเก่งหายเจ็บกลับมา พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกให้ทางแนวรับของเรือใบสีฟ้าในเกมนี้ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเริ่มต้นเส้นทางรายการ เอฟเอคัพรอบ 3 ด้วยการเปิดบ้านถล่มเอาชนะชูสบิลลี่จากลีกวันไปได้อย่างขาดลอย 4-1 รอบที่ 4 เล่นในบ้านเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้จากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ในรอบที่ 5 เปิดบ้านเฉือนเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 และรอบ 8 ทีมสุดท้าย บุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนสภาพความพร้อมของทีมหงส์แดง รอเช็คสภาพความฟิตของดีโก้โชตาที่ได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมที่เปิดลังแอนฟิลด์เสมอกับเบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศ นัดที่ 2 แต่คาดว่าน่าจะฟิตทันพร้อมประจำการในตำแหน่งหน้าเป้า ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆฟิตสมบูรณ์ไร้ปัญหาอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบน สำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีม โดยทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบแผนการเล่น 4-3-3 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเอเดอร์ซอน โมราเลส แผงหลัง 4 คน แบ็คขวาเป็นหน้าที่ของเจากันเซโล แบ็คซ้ายเป็นหน้าที่ของโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก โดยมีจอห์นสโตนและไอมาริก ลาปอตยืนเป็นเซนเตอร์คู่กัน มิดฟิลด์แดนกลาง 3 คนประกอบไปด้วยแบร์นาโด ซินวา โรดี้ และอิลคาย กุนโดกัน ส่วนเกมรุก 3 คน ด้านขวาจะเป็นริยาด มาเลส ด้านซ้ายจะเป็นแจ็ค กรีลิช โดยมีฟิลโฟเดนยืนเป็นหน้าเป้า ในขณะที่ทางลิเวอร์พูลก็มาในระบบแผนการเล่น 4-3-3 เช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู อลิสัน เบเกอร์ เซนเตอร์แบ็ก 2 คนได้แก่ โจเอล มาติปกับเวอร์กิล ฟานได แบ็กขวาเป็นหน้าที่ของเทนอเล็กซานเดอร์ อาร์โน ส่วนแบ็กซ้ายเป็นหน้าที่ของแอนดรู โรเบิร์ตสัน มิดฟิลด์แดนกลาง 3 คนประกอบไปด้วย จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ และเตียโก คันทาร่า ส่วน 3 ประสานในแดนหน้า ด้านขวาจะเป็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ด้านซ้ายจะเป็นซาดิโอ มาเน่ โดยมีดิโก้ โชตาคอยยืนเป็นหน้าเป้า สำหรับผู้เล่นของทั้งสองทีมที่ทำประตูในศึก เอฟเอคัพ ได้มากที่สุดในตอนนี้ โดยทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นของริยาด มาเลสที่ทำไปแล้ว 4 ประตูจากการลงสนามไปแล้วทั้งหมด 3 เกม ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลตกเป็นของทาคุมิ มินามิโนะ ซึ่งทำไปแล้ว 3 ประตูจากการลงสนามในรายการนี้ไปแล้วทั้งหมด 4 เกมด้วยกัน วิเคราะห์เกม by ป๋องเดอะลิเวอร์ นับเป็นการโคจรมาพบกันของ 2 ทีมที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษในยุคนี้ โดยที่ทั้งคู่เพิ่งห้ำหันกันมาในศึกพรีเมียร์ลีก ในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว ผลปรากฏว่าทั้งคู่กินกันไม่ลง เสมอกันไปแบบสุดมันสมราคาทีมเต็งแชมป์ 2-2 แถมทั้งสองทีมเพิ่งจะผ่านเกมยุโรปมาเมื่อกลางสัปดาห์ทำให้มองว่าเกมนี้มีโอกาสที่บอลจะออกได้ทั้ง 3 หน้า แต่หากจะมองว่าทีมไหนมีโอกาสที่จะกำชัยในเกมนี้ ได้มากกว่ากัน ขอมองไปที่ หงส์แดงลิเวอร์พูลที่ดูจะมีภาษีดีกว่าเล็กน้อย ทั้งในเรื่องของเกมบุกที่ดูจัดจ้านอันตรายกว่า ซัดประตูได้เป็นกอบเป็นกำ แถมสภาพทีมขุมกำลังหลัก ก็ดูแน่นฟูลทีม น่าจะทำการไล่บทไล่บี้กดดันใส่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ไม่ยาก ในขณะที่ทางเรือใบสีฟ้า เพิ่งจะผ่านเกมหนักกับทางแอตเลติโกมาดริดมาเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ในสภาพที่สะบักสะบอม ผู้เล่นโดนอัดซะน่วมซะเป็นส่วนใหญ่ ส่งผลกระทบต่อสภาพความฟิตในเกมนี้มากพอสมควร อีกทั้ง หากเพลย์เมคเกอร์หัวใจหลักของทีมอย่างเควินเดอะบรอยน์ไม่สามารถลงช่วยทีมได้เนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำเกมรุกของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ลดความน่ากลัวลงไปทันที ดังนั้นแล้วเกมนี้ป๋องเดอะลิเวอร์ขอฟันธงว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายที่สุขสมหวัง เบียดเข้าป้ายเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอล เอฟเอคัพได้สำเร็จ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงส์แดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทาง และเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ